สวัสดีครับนะฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีคนชื่นชอบการเล่นอะคูสติกกีต้าร์ อยู่มากเหมือนกันนะครับตอนนี้หลายๆคนก็ใฝ่ฝันนะฮะว่า อยากจะเป็นเจ้าของกีต้าร์ระดับ Hi-end นะฮะ Hi-end ที่มีคุณภาพเสียงดีๆ วัสดุระดับพรีเมียมนะฮะ แน่นอนครับมันจะต้องเป็น all solid ทั้งตัวอยู่แล้ว all solid ก็คือกีต้าร์ไม้แท้ทั้งตัว นะฮะแต่ว่าไม้แท้ทั้งตัวเนี่ยคุณก็จะต้อง แยกแยะด้วยว่าเฮ้ย ที่เป็นไม้แท้เนี่ยไม่ใช่ไม้ลามิเนตหรือไม้อัดเนี่ยมันเป็นไม้อะไรนะฮะ ไม้แท้ มีอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาที่ low จนถึงราคาที่สูงมากนะครับก็มีเยอะนะครับ อย่างเช่นไม้ที่เป็นระดับ 3A นะฮะ 3A นี่ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นไม้หน้าคู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 พันนะฮะโอเคอย่างเช่นว่า เป็นตระกูล spruce นะฮะ spruce ก็คือเป็นตระกูลสน แต่อันนี้ไม้หน้าตัวนี้ไม่ใช่ตระกูล spruce เป็นเมเปิลนะครับ นะฮะก็คือ ถ้าเป็นเยอรมัน spruce นะฮะหรือ Adirondack นะครับตรงนี้ถ้าเป็น 3A ด้วยโอ้โหแพงมากนะฮะแล้วก็ส่วนไม้หลังไม้ข้างนี่ถ้าจะให้แพงๆระดับ Hi-end ก็จะต้องเป็นตระกูล rosewood ไม่ว่าจะเป็น Brazilian rosewood ก็คือ rosewood ที่ประเทศบราซิลนะฮะหรือว่าจะเป็นไทย rosewood หรือจะเป็น Indian rosewood ไทย rosewood นี่ก็จะเป็น อย่างเช่น พันธุ์ของ ไม้ชิงชันหนึ่งนะฮะไม้ชิงชันมันจะแข็งเหมือนกันเลยมันตระกูลจับดูก็รู้ฟังเสียงก็รู้เคาะป๊อกป๊อกป๊อกดูก็รู้นะว่ามันเป็น ตระกูล rosewood แล้วก็ไม้พยุงนะฮะก็เป็นตระกูล rosewood เหมือนกันนะครับ ซึ่งในตัวเนี้ยไม้หลังไม้ข้างพันเนี้ยมันจะซับเสียง แล้วก็สะท้อนออกมา โดยถ้ามันเข้าคู่กับ spruce ด้วยนะครับ จะทำให้เสียงมันดีมาก มันเสียงมันพุ่งเลยนะ เสียงอุ่น เสียงนุ่ม เสียง สะเทินยาว ใช่ครับ ไม้แท้ all solid ก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นไม้อะไรนะฮะ แต่ตอนนี้ช่างในเมืองไทยของเราเนี่ยครับเขาก็จะเน้นเป็นไม้ไทย นะฮะไม้ประดู่ไม้อะไรเงี้ยเขาก็จะเน้นตรงนั้น แต่ผมส่วนตัวนะผมคิดว่า เอ้ย ไม้ที่มันจับคู่ได้ให้ดีก็คือ ไม้หน้าจะเป็น spruce ไม้หลังจะเป็นพันธุ์ของ rosewood ตัวนี้โอ้โหเสียงมันเข้ากันดีมากเลยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าสเปคขนาดนั้นนะฮะที่ของคุณใฝ่ฝันอยู่เนี่ยนะครับ ก็บวกกับยี่ห้อที่ผู้คนเนี่ยยอมรับกันทั่วโลกด้วย โอ้โห อย่างเช่น ยี่ห้อประมาณยี่ห้อมาติน ยี่ห้อเทเลอร์ ยี่ห้อ อะไรเงี้ย ของประมาณของแคนาดาของ สหรัฐอเมริกา ราคามันก็แพงมากเลย นะครับ การทำเนี่ยคุณไปเช็คดูงาน error น้อยมาก ไม่มีส่วนของ error เลยเขาจะทำได้ดีมากทำได้เนียนมาก ราคาก็ขึ้นอยู่ประมาณ2-3 แสน นะฮะ ผมช่างศักดิ์นะฮะเนี่ยนะที่เป็นช่างทำกีตาร์เนี่ย ผมแนะนำให้ มีทางเลือกให้กับคุณที่กำลังมอง สิ่งที่ใฝ่ฝันอยู่นะครับ ก็คือกีตาร์ระดับ Hi-end เนี่ย มีทั้งหมด 5 วิธีนะครับ วิธีแรกนะฮะก็คือหากีตาร์มือสองที่คุณภาพดีๆ ที่เขาหลุดมา วิธีนี้จะต้องใจเย็นนะครับกำหนดงบประมาณส่วนตัวของคุณก่อนว่าคุณจะตั้งไว้เท่าไหร่ ต้องลองเสียงนะฮะแล้วก็ตรวจดูรายละเอียดนะฮะงาน ว่ามีตำหนิ มากน้อยแค่ไหนก่อนซื้อรับได้หรือรับไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะฮะก็คือว่า ต้องดูด้วยว่าที่เขาขายต่อเพราะมีปัญหาเรื่องอะไร อย่างเช่นร้อนเงิน หรือว่า ไม่ชอบเสียงของมัน ถ้ามันไม่ชอบเสียงของมันแล้วมันเป็นลักษณะไหน นะฮะถ้าเขาไม่ชอบเราก็อาจจะไม่ชอบเหมือนเขาด้วย อันนี้ต้องระวังนิดนึง ครับวิธีที่2ก็คือยอมลดสเปคลงมา ให้เป็นประมาณสักจาก all solid ใช่ไหมฮะ ก็เป็น top solid ก็ได้ อย่างเช่นไม้ข้างตัวเนี้ยไม้ข้าง กับไม้หลังนี่อาจจะเป็นลามิเนตแต่ไม้หน้าจะเป็น solid นะฮะคือไม้แท้ ซึ่งถ้าไม้แท้เนี่ยเขาอาจจะทำการจูนมาก็ได้ เขาอาจจะไม่จูนก็ได้ส่วนมากเขาก็จะจูนนะฮะจูนเป็นระดับหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะไม่จูนเลยก็ได้เขาก็ลงไปเท่าๆกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าที่ผ่านมือช่างเนี่ยเขาจะจูนความหนาความบางไม่เท่ากันอันนี้เป็นส่วนของกีตาร์ custom ที่มันเป็นระดับ Hi-end เลยนะฮะก็คือการจูนเสียง แต่ไม่แน่ใจว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น top solid เนี่ยเขาจะมีการจูนหรือเปล่าหรือว่า ทุกพื้นที่ของ soundboard เนี่ยจะมีความหนาเท่ากันหมด อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณเลือกเป็น top solid เนี่ยก็คือว่ามันก็สามารถประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณได้เป็นอย่างมากเลยนะครับมันก็พัฒนาได้เหมือนกันในกรณีที่ถ้าเล่นไปนานๆเนี่ยแรงสั่นสะเทือนของสายเนี่ย จะทำให้ กีตาร์ของเนื้อ soundboard เนี่ยสั่นแล้วก็ทำให้เสียงมันพัฒนาขึ้นไปได้เหมือนกัน โดยที่มีไม้หลังกับไม้ข้างเป็นตัวซับและสะท้อนเสียงออกมานะครับ ครับวิธีที่3นี่ก็คือลองมองดูอะคูสติกกีต้าร์ที่เป็นแบรนด์ลองมา อย่างที่เราเคยมอง Martin Taylor หรือว่ายี่ห้ออะไรที่มัน ระดับสูงๆในท้องตลาดนะฮะก็อาจจะเป็นแบรนด์รองลงมาหน่อยก็อาจจะเป็น Saga Vila หรือว่าจะเป็นอะไรที่ กลางๆแต่ว่าเราดูที่เสียงที่เราใช่แล้วก็รูปลักษณ์ที่เราชอบนะฮะตรงนี้ ผลงานเรียบร้อยนะฮะ ก็สามารถที่จะประหยัดงบใน กระเป๋าของเราได้ เป็นอย่างมากเลยนะครับระดับหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าเป็นระดับกลางๆนี้บางที nut กับ saddle เนี่ย ของเขาอาจจะเป็น พลาสติก แล้วก็มาทำการที่จะ re ใหม่ก็ให้มันเป็น nut ที่เป็นกระดูกนะครับ bone กระดูกวัวนะครับหรือว่าจะเป็น กระดูกควายก็ได้เขาควายก็มีนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะ มา อัปเกรด ตัวนี้ได้นะครับเปลี่ยนลูกบิดใหม่ให้มันเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำให้กีตาร์ที่ระดับกลางเนี่ยดีขึ้นนะครับ ครับวิธีที่4เนี่ยนะฮะ การเลือกกีต้าร์มือสองเนี่ยจะต้องดูให้ขาดนะครับหรือว่ามือหนึ่งด้วย แต่ผมในที่นี้ผมพูดถึงมือสองแล้วกันเพราะว่ามือหนึ่งนี่มันเกินเอื้อมถ้าคุณในกรณีที่คุณหา ที่มันเป็น top เลยอ่ะ มันก็อาจจะปล่อยกับคนที่ร้อนเงินนะฮะหรือว่ามีช่วงมีปัญหาทางการเงินในช่วงนั้นนะครับ มันก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับคนที่จะช้อนซื้อนะฮะ แต่คุณต้องเลือกกีตาร์ดูให้ขาดนะครับเพราะว่ากีตาร์บางตัวเนี่ยเขาเคลมว่ามันเป็น top solid หรือว่า all solid ราคาประมาณ 7-8 พัน อันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางเป็นจริงไปได้เลยครับเพราะว่า มันเป็นแค่ไม้อัดเกรด A อาจจะเป็นไม้ top solid ซึ่งมันเป็นเกรด A เดียวอ่ะ 1A ฮะหรือว่าเกรดหางๆนะครับเขาก็ทำเป็นอย่างที่บอก solid ก็จริงแต่ว่ามันเป็นเกรดหางๆไม่ใช่เกรด 2A หรือ 3A หรืออะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดเป็นไม้อัดนี่มันไม่สามารถที่จะพัฒนาเสียงได้ในอนาคตเลยนะครับมันเพราะว่ามันเป็นการทำของมันก็จะเป็นวีเนียร์ นะฮะอัดกัน กาวแล้วก็อัดด้วยความร้อนนะครับทำให้มันติดกันอย่างแน่นเลยนะฮะแล้วมันไม่สามารถจูนได้ความหนาก็จะเท่ากันทั้งหมด ทั้งแผ่นเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของการทำไม้อัดเนี่ย ก้าวไกลไปมากนะครับเพราะฉะนั้นดูทางกายภาพภายนอกนี่ดูได้ยากมากเพราะฉะนั้น แต่ถ้าเกิดสมมติในกรณี ที่เขาดูกันนะฮะเขาจะดูตรงซาวโฮเนี่ย ถ้าเขาส่องไปดูข้างล่างกับข้างนอกเนี่ยบางทีมันแปะหน้าเหมือนกันเลยอ่ะนะครับ มันจะเป็นเทคนิคที่มันเป็นเกรด A อะฮะ ดูได้ยากเขาจะดูซาวโฮว่ามันจะเป็นรอยที่ต่อเนื่องกันหรือเปล่านะครับตรงนี้ แต่บางทีเขาก็ทำเหมือนนะครับ ทำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็คุณจะต้องหาข้อมูลมากๆเพราะว่าถ้าคุณเลือกซื้อระดับนั้น ถึงแม้จะเป็นมือสองแต่ก็ราคาก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ ขึ้นหลัก5ตัวกลางๆ 3-4 หมื่นนะฮะตรงนี้ ครับวิธีที่5นี่นะฮะที่ผมเสนอนะฮะก็คือถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่อยากได้กีตาร์ Hi-end จริงเลยแต่ว่าบางคนอยากได้หลายๆตัว <laughs> อยากได้ทรงนี้ตัวหนึ่ง OM ตัวหนึ่งอยากได้ Dreadnought ตัวหนึ่งอยากได้ Parlor ตัวหนึ่งอยากได้ LOO ตัวหนึ่งอยากได้Double O หรือว่า Triple O ของ Martin รุ่นแรกๆเลยนะฮะ ก็โอเคผมแนะนำให้ทำเองเลยแล้วกัน รับรองคุณได้แน่นอนเลยแล้วก็ราคาเนี่ยแน่นอนฮะถูกที่สุดเลย ในเมื่อใจมันรักแล้วนะฮะก็ไปเรียนทำกีตาร์ custom เลยฮะที่ shop ตาม shop ต่างๆนะฮะ ที่เขารับสอนนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ที่เขาเปิดสอนก็จะมี shop ของอาจารย์นิด วิรุณทรงบัณฑิต หรือว่าอาจารย์อ่านพิลมนะฮะ อันนี้ก็คุณต้องหาข้อมูลตาม Facebook ก็มีนะฮะของเขาก็ลง Facebook อยู่นะฮะหรือลงบล็อกนะฮะ search ดูได้นะฮะ คนที่จะไปเรียนนี่ก็จะต้องมีการ สอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คือว่าแล้วสิ่งที่คุณได้มาก็คือคุณจะได้กีตาร์ ตัวที่คุณทำขึ้นมานั่นเอง กลับบ้านไปเลยนะฮะ ได้เป็น custom จริงๆเลยนะฮะไม่ใช่ว่า all solid อย่างเดียวนะฮะ all solid กับ custom ไม่เหมือนกันนะครับ custom นี่ก็คือว่าคุณสามารถเลือกได้ว่า headplate อะไรนะฮะ โลโก้ของบน fingerboard เป็นอะไรนะครับแล้วก็ rosette เป็นอะไรไม้เป็นอะไร purfling เป็นอะไรแล้วก็ binding เป็นไม้อะไรนะฮะตรงนี้ binding เป็นไม้อะไรแล้วก็ขอบเนี่ยนะฮะใบ ขอบ ทุกอย่างคุณสามารถวางสเปคได้ ทุกอะไรทุกชิ้นเลยครับตรงนี้คือ custom นะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องไปเรียนทำมันคุณจะได้รู้จริงทุกขั้นตอนเลยนะฮะพอเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ copy แบบแปลนนะฮะในตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเขาจะมีแปลนเพราะนั้นมีแปลนเสร็จแล้วคุณก็สามารถที่จะเอาแปลนนั้นมาสร้างเป็นโมทำเป็นรูป shape ของกีตาร์แล้วคุณก็สามารถทำตัวนั้นได้เลยเพราะว่าของเขาจะมีตัวเลขอยู่ตัวเลขเพราะคุณทำพวกคออะไรได้แล้วเนี่ยคุณก็จะมีตัวเลข นั้นๆนะครับของทรงนั้นๆของรูปแบบนั้นๆหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีหัวไอเดียดีๆหน่อยคุณก็สามารถคิดตัวเลขขึ้นมาเองเลยโดยอ้างอิงจาก original นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ มีหลายๆอย่างนะในกรณีไม่เชื่อคุณลองเข้าไปใน Pinterest นะครับมันจะมี กีตาร์หลายๆอย่างที่ช่างกีตาร์เนี่ยเขาทำ waxing เขาออกแบบ waxing ของเขาเองนะฮะ ซึ่งมีหูหลายแบบมากดูแล้วขนาดหูคิดได้ยังไงอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่มันน่าสนุกอะครับนะฮะตรงนี้ แล้วก็คุณจะลืมไปเลยว่าไอ้ยี่ห้อ Martin Taylor อะไรเนี่ยไม่สนให้ฟรียังไม่เอาเลยนะ <laughs> พูดเล่นอ่ะ <laughs> นะฮะ แต่ว่าการเรียนแบบนั้นมันจะเป็นออฟไลน์ออฟไลน์นี่ข้อดีของมันก็คือเรียนรู้จริงแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันเช็คเวลาเยอะเกินไปแล้วคุณก็ต้องไปเรียนที่ shop ของเขา ลองคิดดูดีๆนะฮะถ้าเกิดสมมติในกรณีที่คุณไปเรียนเขาใช้เวลามัน5 เดือน คุณจะต้องทำอะไรไม่ได้เลยคุณก็ต้อง ไปเรียนอย่างเดียว คุณจะต้องเป็นคนที่ว่างงานแล้วช่วงนั้นน่ะคุณจะกินอะไรอ่ะแกบ แต่ถ้าเกิดสมมติในกรณีที่ คุณเรียนออนไลน์ ตอนนี้นะฮะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ของผมช่างศักดิ์นะตอนนี้ทางแฟนเพจนะครับ Adula Custom ตอนนี้เปิดสอนคอร์สออนไลน์การทำอะคูสติกกีต้าร์อยู่นะฮะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่คุณจะเรียนที่ไหนก็ได้นะฮะโดยมีผมช่างศักดิ์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาโดยมีการไลฟ์สดนะฮะในเฟซในกลุ่มลับในห้องเรียนของเรานะครับที่คนที่สมัครเข้ามาในห้องเรียนเนี่ย ก็จะมีการสมมติว่ามีการอวดผลงานกันมีการสอบถามว่าปัญหาที่ติดนี่คืออะไรนะครับ แล้วก็เรียนด้วย เนื้อหาวิดีโอทั้งหมด9บท เป็น step by step เลยตั้งแต่ไม้ เป็นท่อนๆเลยไม้เป็นแผ่นๆเลยนะครับจน ทำให้มันเป็นตัวอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็คือว่า เทคนิคต่างๆนะครับสำคัญมากในการทำกีตาร์นะฮะเทคนิคถ้าคุณมีเทคนิคที่ดีเนี่ยนะฮะคุณสามารถที่จะทำกีตาร์ได้ อย่างราบรื่นแล้วก็ง่าย แต่ถ้าเกิดทำแบบตรงๆไปตรงๆเรื่อยๆตรงๆมาอะไรเงี้ย มันก็จะช้ามาก บางทีโอ้โหบางทีมันท้อเลยนะฮะแต่ถ้ามีเทคนิคเนี่ยบางทีมันมีทางลัดไง ทุกอย่างมันมีทางลัดนะครับ คุณสามารถเรียนที่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อที่แฟนเพจหรือว่า Line ID ที่ผมลงไว้ข้างล่างได้นะครับโอเคนะ สำหรับวิธีการที่คุณจะได้ฮะคุณจะได้กีตาร์ ที่เป็นระดับ Hi-end เนี่ยมี5วิธีนะฮะคุณลองเลือกเอาดูแล้วกันถ้าเกิดสมมุติคุณมีกระตังหน่อยถ้าคุณมีสตังค์ที่จะ พอที่จะซื้อกีตาร์ Hi-end ได้ผมคิดว่า คุณมาเรียนทำกีตาร์เลยดีกว่าจากคุณได้ตัวเดียว ใครจะไปรู้ครับคุณอาจจะเป็นช่างกีตาร์ที่มีฝีมือในอนาคตก็ได้ ข้อสำคัญของช่างกีตาร์ที่จะมีฝีมือนะฮะก็คือ1ละเอียด ข้อที่2ไม่ยอมแพ้ ข้อที่3ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะฮะทำเลยนะฮะแล้วก็ที่4ก็คือชอบ คุณลองสังเกตของตัวว่าคุณชอบกีตาร์อะคูสติกไหมคุณชอบกีตาร์โปร่งไหมผมชอบมากอะไรเงี้ย ไม่ใช่คุณลองไปดูที่ คำสัมภาษณ์ของช่างกีตาร์ในเมืองไทยหลายๆคนนะครับเขาก็มีอย่างเงี้ยเขาก็มีข้ออย่างเงี้ยอยากได้กีตาร์ Hi-end ราคาแพงๆแต่ไปถามร้านกีตาร์แล้ว ไม่สามารถที่จะซื้อได้ราคา2-3 แสนอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาทำไงถึงจะได้ กีตาร์ที่เสียงพอๆกับ Hi-end ตัวนั้น เผลอๆดีกว่า แล้วข้อดีของคุณการที่คุณเป็นช่างทำกีตาร์นะฮะตามวิธีที่ 5 นะครับ ก็คือ คุณสามารถรับงาน set up คุณสามารถรับงานซ่อมกีตาร์ได้ทั้งตัว คอหักมาทำยังไงนะฮะคอหักป๊อกมาทำไง bridge อ้า bridge หลุดทำยังไงนะฮะแล้วก็การ set up การทำสีอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณผ่าน ขั้นตอนพวกนั้นมาหมดแล้วนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือว่า ง่ายเลยตรงวิธีการพวกนั้นง่าย ๆ มากนะฮะมัน ถ้าทำได้ทั้งตัวพวกงานซ่อมนี่กระจอกไปเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะถ้าคุณไม่มีเวลาผมแนะนำให้คุณเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ โดยมีผมช่างศักดิ์เป็นที่ปรึกษานะครับ ผมยืนยันการันตีได้นะว่าคุณจะได้กีตาร์ที่เป็น Hi-end อย่างแน่นอนนะครับ วงเล็บนะฮะวงเล็บ คุณต้องทำใน shop ของคุณเป็นตัวที่ 3 ขึ้นไปนะ ตัวที่ 3 ถึงจะเป็น Hi-end นะครับ ตัวที่ 1 เนี่ยโอเคมันจะมี error เยอะมาก error ตัวนั้นตัวนี้คุณก็เอาไว้ดูแล้วกัน โอเค เอาตรงไหนวะเสียงเป็นยังไง ตัวที่ 2 เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้ว โอเค error ตัวไหนตรงไหนการจอยคอตรงไหนการอะไรเงี้ยคุณจะเริ่มรู้แล้วโอเค แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือว่าตัวเนี้ยมันเป็นระดับ masterpiece เลยก็คือ จากที่ผ่านมาตัวที่ 5 คุณสามารถที่จะรับงานสั่งจากลูกค้าได้เลยออเดอร์ หรือว่าคุณอาจจะต่อยอดไปทำเป็นบล็อกเกอร์เป็นอะไรอย่างอื่นนะฮะ แบ่งไปทำเริ่มไปทำเมนโดลิน หรือว่าไปทำคาฮอง หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะ เพราะ หลังจากที่คุณทำกีตาร์แล้วเนี่ย คุณจะมีทักษะของเป็นช่างไม้ ประเภทศิลปะนะฮะไม่ใช่ช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์นี่มันจะเป็นช่างที่ทำไม้ใหญ่ๆแต่อันนี้มันจะเป็นงานที่ประหยัดไม้ นะฮะตรงนี้ก็คือ เพราะฉะนั้น แล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับเสียงด้วยนะครับตรงนี้ ศิลปะด้วยไม้ด้วยแล้วก็เสียงด้วย แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผม 5 วิธีที่จะทำให้คุณได้ มีเป็นเจ้าของระดับกีตาร์ระดับ Hi-end นะครับ โอเคครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ